สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนายพุทธบุตรหนูยังและ ภรรยา วันนี้มาดอยอินทนนท์ครับ แล้วก็มีโอกาสแวะมาน้ำตกเลยนะวชิรธาร แรงมาก
แรงมากทั้งลมทั้งน้ำ
ทั้งลมทั้งน้ำเลยเอากล้องไปลุยละอองน้ำมาแล้ว โอ้สุดยอด อตอนนี้ก็เอากล้องโดยที่ถ่ายอยู่เปียกน้ำอยู่เช่นกัน ถ้าคุณภรรยาอยากเอาไปเดินถ่าย ให้เขาเอาไปเดิน
ไปดูกันเลย ดูดูความแรงของน้ำโอ้ my god
มันแรงใช่ไหม ลมก็แรง
ทั้งลมทั้งน้ำเลยอ่ะ โอ้โห ดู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  เออ
ถามว่าน้ำเยอะไหมก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันลงมาแล้วมันกระแทกด้วยความความสูงขนาดนี้มันก็เลยแบบ มีทั้งลมทั้งละอองน้ำเต็มไปหมดเลยครับ
ดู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  เอาเอาเอาปิดรายการด้วย
ครับพอก่อนดีกว่าครับวันนี้น้ำเยอะแล้ว <laughs> สวัสดีครับ